สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับ มีแนวทางตัวเลขตำลาวแม่นๆ เด็ดๆ กะมาสู่พี่น้องซี่ พ่อแน่สารคามครับผม เพิ่นมีตำลาวเด็ดๆ มาฝากพี่น้องเอฟซีครับผม ครับ ไปพิจารณานำกันครับพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตำลาวกับพ่อแน่สารคาม นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อแน่เด้อครับผม ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับผม ตำลาวพ่อแน่งวดวันที่ 17 ตุลาคม 68 ครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวย สวัสดีพ่อแน่ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ เพียงได้พอนอกจากไทยแล้วก็ยังมีตำลาวบ่ครับผม
มีอยู่
โอ้ ครับ
เอาไปลองเบิ่ง
ขึ้นเวทีงวดวันที่ 17 นี่ดูพ่อครับผม
เอาเลยบ่
ครับพ่อ เป็นเลขเด่นหรือวิ่งจังใดพ่อ
เออ เลขเด่นนั่นล่ะ ว่างั้นก็บ่บอก ก็ว่าที่มันเป็นอัน 6 กับ 5 เนาะ
ครับผม
งวดนี้เป็น 2 กับ 3
พ่อแน่ครับผม วิ่ง รูดก็ว่าได้ครับผม เลขเด่น งวดนี้ได้ 2 กับ 3 2 กับ 3
เอาเลขวินเนี่ย เอามาเทียบกันนี่
เลขวินเนาะพ่อเนาะครับผม
แม่น แม่น
เลขวิน
01
01
78
78
23
23 นี่ละอยู่ในนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ
จับคู่บ่นี่
จับคู่เลยพ่อ จับคู่เลย ตามเลขวิ่งนี่ละพ่อ
เจ้าคู่เหรอ
ชุดเต็มก็สิ เอาชุดเต็มก็สิแปดคู่นี่เนาะพ่อเนาะ แปดเก้าคู่
บ่หลายปานดอก
เอาที่พ่อคัดให้ก็ได้ครับผม ที่ติด 2 ติด 3
เอา 38
38
37
37
ตัวกันเป็น 33
กัน 33
มันนั่นเด่น 3 ไหม เพราะว่าตามธรรมดาก็จับเป็นสองตัวเป็น 28 27 แล้วแต่ว่าจับดอกให้ที่จับเอา
โอ้ เลขเด่น 3 เด่น 3 ครับ นี่แหละครับผม ตำลาวพ่อแน่ครับ ขึ้นเวที 2 กับ 3 นี่ จังใดก็ต้องมีเห็นล่ะครับ พี่น้องเนาะครับ การันตีครับ เลขวิ่ง
เขาก็เป็นสันมันก็เข้ามาแล้ว 10 กว่างวดแล้วเนาะ ก็บ่เชื่อ
10 กว่างวด
หลุดมาก็เข้าอีกคือเก่า
ครับ ตามนี้ยังได้ก็เข้ามาก็หลุดครับผม ครับ 2 กับ 3 นี่ โอ้ ตอนนี้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ก็ 3 ก็มาแฮงอยู่ดีกว่า
ที่
แม่น
พ่อไปธุระ พ่อบ่ได้พาได้เบิ่ง พ่อไป
ครับ ลงอัน ลงต่องวด รู้สึกว่าจะมียาน้อย ยาน้อยเพิ่นก็เด่น เพิ่นเข้าดีครับ ส้น 3 อยู่
ของน้ำเชี่ยมีหยัง
ของน้ำเชี่ยอันสูตรใหม่บ่ทันได้เฮ็ดไหมพ่อ ยากอยู่
สูตรเก่าเด้
สูตรเก่านี่ได้ 8 กับ 3
โอ้ย มันก็แม่นแล้วตัวนั้น
แม่นแล้วนี่ว่าอยู่
เดี๋ยวพ่อเน้นให้ตัวเดียวเด้อน้ำเชี่ย
ครับผม ครับ
พ่อเน้น 38 ให้ตัวเดียว
<laughs> 38 ครับผม เน้นตัวเดียวเลย ครับ
ถ้าจับอีกสองตัวก็มันก็สิเป็น 237 กับ 27 นั่นล่ะ โอ้ย เออ 37 กับ 27 แต่ว่าไปบ่แม่น
28
27 28 27 แต่ว่าพ่อก็บ่จับให้ ที่จะบอกเพราะว่ามันบ่เด่น มันเด่นตัวนี้ พอใจพ่ออยากให้ตัวเดียวเหรอ 38 ตัวเดียวพอแล้ว
หนักตัวเดียวไปเลย
แม่น
ที่เหลือกันร่องๆ ไว้ครับ ถ้าเบิ้ลมากก็จะเบิ้ล 33 ครับผม บ่ได้เบิ้ลโดนแล้ว 338 ซะละพ่อครับ เลขพ่อตั้งแต่ 10 งวดมานี่
10 กว่างวดเหรอ
10 กว่างวดมานี่ได้เบิ่งบ่พ่อว่ามันจะไปบนหรือล่างกว่ากัน
มันก็จะไปบนก็ได้ล่างก็ได้ แต่ว่าส่วนมากมันสิเป็นหลัก 10 ที่ 3 นี่กับ 2 นี่
โอ้
แต่ว่าเฮาก็กันไว้นำละ โดนๆ ก็
เน้นหลัก 10 ไว้ก่อน
แม่น เน้นหลัก 10 ไป
ครับ เน้นหลัก 10 ไว้
ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ นี่แหละครับผม พ่อแน่สารคามตำลาวครับผม เอา สูตรเดินดี เดินยาวต่อครับผม พ่อก็เห็นว่าเดินดีก็แล้วมาฝากพี่น้องเอฟซี 17 ตุลาคมนี่ครับผม ลุ้นนำกัน สิมีบ่ครับพี่น้องเนาะ 3 ครับผม 3 กับ 2 เน้น 3 เอาพ่อ น้ำเชียร์พารวยก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อบัดนี้ ครับ
ครับ
เพิ่มหมายเลข เพิ่มไลน์มาได้เด้อพ่อ เบอร์นั่นแหละครับผม ครับ
ครับ ครับ ครับ ครับ
ครับ ขอบพระคุณพ่อเนี่ยครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม พ่อแน่สารคามครับ เพิ่นก็มีรัฐบาลไทยเด้อครับผม ครับ รัฐบาลไทยพ่อก็มี เก้ามาเชียร์ก็ลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้สิเป็นแนวทางตำลาวครับผม งวดวันที่ 17 ตุลาคม 68 นี่แหละครับพี่น้องครับ เพิ่นให้วิ่งรูดหรือว่าวิ่งบนเน้นหลัก 10 เด้อครับผม 2 กับ 3 2 กับ 3 เน้น 3 เลขวินครับผม เลขวิน 017823 017823 ครับ ประกบคู่ให้เน้นๆ 38 เด้อครับพี่น้อง ตัวเด่นเลย 38 รองๆ ก็สิ 37 28 27 จังซี่ครับพี่น้องเนาะครับ ให้หลักหน่วยเป็น 8 กับ 7 ก็กลับไว้นำจักหน่อยก็ได้ครับผม แต่ว่าเน้นสุดๆ เม็ดเดียวคือ 38 กันเบิ้ล 33 ครับผม นี่คือแนวทางตำลาวพ่อแน่สารคามเด้อครับผม เอาท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดี ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ตำลาว 2 ทุ่มครึ่ง 17 ตุลาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาท้ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้ ครับ เอฟซีได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้ว นำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ขออนุญาตแฟนคลับทุกท่านขายครีมเด้อค่ะ
แม่น
สั่งเข้ามาได้ก็คือ
ครับ แอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
0984740683 ครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งเด้อค่ะ สามอย่างนี้ สบู่ เซรั่มทาหน้า เซรั่มทาหน้า แล้วก็ปิดท้ายแป้งตลับค่ะ ครับ ขายดีอันดับหนึ่ง แป้งตลับนี่เบอร์ 2 ขายดีมากค่ะท่านผู้ชม ต่อมากะเซรั่มตอนนี้ เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใช้ดี แต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ทาแต่หน้า
ครับ
เซรั่มนี่แล้วแต่ผู้บีบหลายเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ เซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะ หัวปั๊มคือจั่งครีมทาผิว
ครับ
ค่ะ หัวปั๊ม ครีมทาผิวกะใช้ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ หอมค่ะ ส่วนมากเอฟซี แม่เอฟซี เอื้อยอ้ายนำเชียร์เพิ่นจะใช้เซรั่ม
ชุดนี้นำเนาะ
ชุดนี้
ครับ
นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม หลักร้อยเด้อค่ะ ชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะ ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบแม่เฒ่า
0984740683 ครับผม
ค่ะ
ครับ จะขึ้นนำเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ บ่แม่นไอดีไลน์เด้อครับผม
ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าแพ้ คัน หรือว่าผื่นแดงจั่งซี้ แสบปวดจั่งซี้ค่ะ ให้หยุดใช้เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาแพ้ค่ะ แพ้ค่ะ ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชม แม่เอฟซีเพิ่นก็คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเฮาแสบเฮาคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีม ค่ะ น้ำเชียร์กะทดลอง โอ้ย หลายคักเนาะเฒ่า
แม่น ลองทุกอย่างครับ มาใสกระจ่างกับนี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้นะ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้กะชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะให้ตึงเลยเนาะค่ะ เซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผม ลองเอาไปใส่ทดลองเบิ่งก่อนก็ได้ครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณเอฟซีเนาะค่ะ
ครับผม
ที่เพิ่นกลับคืนมา
รอบสองรอบสามเนาะ ครับ
รอบสามแล้วค่ะท่านผู้ชม เซรั่มทาหน้าค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นใช้ดี สบู่ก็ใช้ดี แต่ว่าเพิ่นแบบว่ามันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
ค่ะ เอาทักไลน์มาเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ